คือต้องต้องพูดอย่างนี้ครับ คือเขาเป็นหนึ่งในสี่เนาะหนึ่งในสี่ในการก่อตั้งที่นี่แล้วเขาก็เขาเรียกอะไร ซื้อพื้นที่ตรงนี้ก่อนที่ผมจะย้ายมาอยู่ เพราะตอนแรกผมอยู่กันก็คืออยู่นอกเมืองอยู่อะไรกัน แล้วตอนเนี้ยเขาซื้อพื้นที่นี้ให้ผมได้ใช้งานได้ใช้พื้นที่ต่างๆ แต่ถ้าจะให้ผมช่วยเหลือใช่ไหมผมช่วยคุณได้ อย่างที่ผมบอกผมช่วยได้แต่ลับๆแต่ช่วยขยับตอนเนี้ยผมขยับมากไม่ได้ เพราะผมต้องจัดการเรื่องบุญคุณตรงนี้ออกไปก่อน
เขาใหญ่มากเลยเหรอครับเห็นเขาพูดเหมือนเขาจะทำอะไรกับพวกผมก็ได้
คือยังไงนะครับ คือคนชื่อเจอรชรใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ใช่ครับใช่ครับ คือเขาแบบว่าเขาดูเขาทำเหมือนว่าเขาดูใหญ่มากอะเขาบอกว่าเขาสามารถแบบว่าเขามีอำนาจเขาใช้คำว่าเขาเขามีอำนาจอะมากพอที่จะแบบว่าทำให้ผมต้องทำตามเขาอะเขาบอกเงี้ยผมก็เลยบอกว่าอย่าลืมนะครับว่ามันในเมืองเนี้ยมันไม่ได้มีแค่ตำรวจที่เขาจะสามารถ
คือ
control ได้มันมีสภาเพราะว่าสภาก็ยังไงก็ protect แก๊งถูกต้องไหมครับ
อ่ะผมผมพูดอย่างนี้ละกันครับ อย่างนี้นะ
ครับ
ในส่วนของตัวตัวของเจอรชรนะครับ คือถ้าเป็นถ้าเป็นในส่วนของประวัติความเป็นมาของเมืองครับ คือตัวเจอรชรเองเนี่ยคือเขาเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นสี่ตระกูลใหญ่ละกันนะครับ
ไอเทขึ้นมา เทขึ้นมา
อืมเป็นเป็นสี่ตระกูลใหญ่ครับที่ที่คอยสร้างเมืองมาแล้วก็ต้องบอกว่าเขาซื้อพื้นที่ตรงนี้ให้กับทางสภา แต่ต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะครับว่า
สี่ตระกูลใหญ่เหรอครับ
สภา ใช่ครับ อืม
แต่ว่าเขาเป็นหนึ่งในสี่เหรอครับ
เขาเป็นหนึ่งในสี่นั้นครับ อันนั้นมีในส่วนของแก๊งไบโอนิกอยู่ด้วย แต่คราวเนี้ยครับ พูดง่ายๆก็คือ ถ้าตัวเจอรชรเขาเนี่ยเขาได้ซื้อตรงนี้เป็นพื้นที่ให้ก็คือเป็นพื้นที่ของสภานะครับ ซื้อไว้ให้
ครับ
อืม แล้วตรงเนี้ยถามว่าให้สภาจัดการอะไรได้ไหม ตรงเนี้ยเนื่องด้วยมันเป็นบุญคุณกับการที่เขาซื้อที่ตรงนี้ไว้
อ่า
ถามว่าไอ้ตัวไอ้ตัวของตัวที่คนปลอมแปลงตรงนั้น ผมผมต้องใช้คำว่าผมแอบช่วยคุณได้ละกัน อืม ผมแอบช่วยคุณได้ แต่ในส่วนเรื่องที่ เป็นเกี่ยวกับ มีปัญหากันหรืออะไรเงี้ยผมอาจจะช่วยไม่ได้เยอะ คุณคุณต้องไปเอาข้อมูลมาให้ผมก่อนละกันตรงนั้นผมช่วยอะไรได้ไม่ค่อยเยอะ
ไม่คุณธวัฒน์พูดแล้วคือ ไอ้เหี้ยผมซวยชัดๆนะครับถ้าพูดอย่างนี้
คือต้องพูดอย่างนี้คุณคุณ คุณไม่สวยแต่ ผมอะอยากจะช่วยคุณอยากจะช่วยคุณแต่ผม ช่วยเต็มที่ตอนนี้ไม่ได้เข้าใจใช่ไหมผมช่วยตอนนี้ไม่ได้
คือมันจะช่วยยังไงครับในเมื่อคุณธวัฒน์บอกว่ามันเป็นบุญคุณและเขาเป็นสี่หนึ่งในสี่ตระกูลใหญ่ครับคือจะช่วยผมยังไงผมไม่เข้าใจ
คือเข้าใจไหมครับว่าตอนเนี้ยผมช่วยอะไรคุณยังไม่ได้แต่ผมช่วยได้แค่บางเรื่องเท่านั้น
เช่น
นะตอนนี้ คุณต้องไปจับคนนั้นมาและเดี๋ยวผมอะ
โอ้โห
จะไปกระทืบหรืออะไรต่างๆเดี๋ยวผมจะจัดการด้วยวิธีของผมเองเออ ตรงนั้นหรือเป็นการเรียกค่าไถ่หรืออะไรต่างๆตรงนั้นผม สามารถ ช่วยคุณได้อืมแต่ถ้าเกิดเรื่องที่ว่าเป็นอำนาจที่เขาบังคับตำรวจว่าตำรวจต้องทำแบบนี้แบบนี้อันนั้นเป็นในส่วนของตำรวจแต่เขาบังคับสภาไม่ได้ ย้ำก่อนว่าเขาบังคับไม่ได้แต่มันเป็นแค่บุญคุณเฉยๆว่าพื้นที่ตรงเนี้ย
อ่าโอเคครับ
เป็นของเขา
ครับ
อืมแต่ถ้าแต่ถ้าเกิดผมพูดเรื่องนี้เนี่ยเรื่องนี้ไปเนี่ยคนที่รู้จักของผมเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็มีอันตรายเนาะยังไงก็ให้เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับไว้ก่อนแต่มีอะไรก็คือแบบ
ได้ครับได้
มาแจ้งกันหรือแบบนัดคุยพื้นที่ลับแล้วเดี๋ยวผมจะปลอมตัวไปละกันแต่ทำอะไร ต้องรอบคอบ อย่าอย่าพลาดเวลานัดคุยสถานที่รู้ไม่กี่คนพอแค่นั้นแต่ผมช่วยคุณได้แบบลับๆหรือข้อมูลหรืออะไรคุณจะเอาคุณบอก แต่อย่าให้ฟังฝั่งนั้นรู้
ได้ครับได้ ได้ครับได้
ผมช่วยได้แค่นี้ก่อนแต่อย่างแรกคุณต้องไปตามตัวไอ้คนนั้นมาก่อนผมเห็นหน้าแล้ว
โอ้โห
รู้ชื่อแล้ว
มันมันไม่ง่ายนะครับ
มันแค่บุญคุณเรื่องพื้นที่เฉยๆครับเขามีบุญคุณจริง
แต่มันไม่ง่ายนะครับ ที่ต้องตามตัวคนนั้นมาผมพูดตรงเลยมันมันไม่ง่ายเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเออมัน
ยาก เพราะ มันโอกาสที่จะหามันคือผมเอาผมตีให้เลยนะครับประมาณสิบเปอร์เซ็นต์อะอัตโนมัติมันแบบ
ไม่อะผมว่าพี่ว่าพี่ว่าเยอะไปด้วยสิบเปอร์เซ็นต์อะพี่ว่าแม่งเผลอๆแค่แบบเปอร์เซ็นต์เดียวซะด้วยซ้ำอะเพราะว่า
เออ เปอร์เซ็นต์เดียวยังยากอ่ะ
ๆผม
คือเขาปลอมตัวแล้วเขาจะไปไหนก็ได้อะมันมันผมเป็นไปไม่ได้เลยครับอันนี้พูดตรง
ผมยังไม่รู้เลยครับว่าชื่อจริงที่เขาพูดมันคือชื่อจริงหรือเปล่า
ๆนั่นน่ะดิ
เข้าใจไหม นั่นแหละมันมันเลยเป็นปัญหาที่แบบว่า น่าจะถ้าสมมติถ้าเอาสมมติถ้าเราคิดในทางอื่นแล้วสมมติถ้าเราไม่สามารถหาคนนั้นได้ล่ะ
ใช่ครับถ้าหาไม่ได้ล่ะครับจะเป็นยังไง
คือต้องต้องพูดอย่างนี้ครับ คือเขาเป็นหนึ่งในสี่เนาะหนึ่งในสี่ในการก่อตั้งที่นี่แล้วเขาก็เขาเรียกอะไร ซื้อพื้นที่ตรงนี้ก่อนที่ผมจะย้ายมาอยู่เพราะตอนแรกผมอยู่กันก็คืออยู่นอกเมืองอยู่อะไรกันแล้วตอนเนี้ยเขาซื้อพื้นที่นี้ให้ผมได้ใช้งานได้ใช้พื้นที่ต่างๆ แต่ ถ้าจะให้ผมช่วยเหลือใช่ไหมผมช่วยคุณได้อย่างที่ผมบอกผมช่วยได้แต่ลับๆแต่ช่วย ขยับตอนเนี้ยผมขยับมากไม่ได้เพราะผมต้องจัดการเรื่องบุญคุณตรงนี้ออกไปก่อน
อันนี้นึงครับผมเห็นคุณวัฒน์พูดว่าหนึ่งในสี่หมายความว่าอีกสามคนคุณธรรมก็รู้ว่าเป็นใครถูกไหมครับ
เข้าใจใช่ไหม ก็รู้ครับ รู้ครับว่าหนึ่งในสามนั้นคือใครและผมพูดเลยว่า ให้ผมพูดข้อมูลใช่ไหมครับเดี๋ยวผมบอกให้
จะได้ข้อมูลใช่ครับ
อันนี้คือผมบอกได้แต่ ผมต้องเชื่อมั่นว่าคนในแก๊งคุณไม่ปากโป้ง
ไม่ปากโป้งครับไม่ปากโป้งแน่นอนครับ
เพราะถ้าเกิดคนในแก๊งคุณ คนในแก๊งคุณปากโป้ง ข้อมูลที่ผมจะช่วยหรืออะไรถือว่าผมจะไม่ช่วยเลย
ผมว่ามันคือการการแลกกันครับคุณคุณโทมัสผมก็เชื่อมั่นคุณเหมือนกัน
ก็
ใช่ครับ
พูดกันง่ายๆครับ
ครับ
แก๊งแก๊งแรกเนี่ยก็คือแก๊งของเจอรชรก็คือเป็นแก๊งที่มีอิทธิพลตอนที่เข้ามาแทรกซึมหรืออะไรต่างๆแล้วก็จัดสรรเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจหรืออะไรต่างๆที่ทำให้ดู
ครับ ครับ
เงินเนี่ยดูมีมูลค่าที่แบบหาง่ายหรืออะไรง่ายแต่ผลสุดท้ายแล้วนั่นคือการที่ เขาใช้วิธีในการ ฟอกหรืออะไรต่างๆที่ทำเงินได้มูลค่ามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แล้วมีคนที่หวังที่จะเอาชีวิตเขาค่อนข้างเยอะ เขาก็เลย มาซื้อที่ดินตรงนี้ให้สภาได้ใช้ตรงนั้นมันก็กลายเป็นเหมือนบุญคุณตรงนั้น แต่อีกสาม อีกสาม อีกสามคือ คนที่อยู่ ภายในเมือง ภายในเมืองเนี่ยมันจะมีแก๊งบางแก๊งที่ ผิดสังเกตละกันว่าทำไมถึงไปอยู่กับ เจเขาได้หรืออะไรได้อันนั้น เกี่ยวกับธุรกิจหรือเรื่องเงินต่างๆแต่ผมต้องบอกเลยว่า ตอนนี้ผมต้องเคลียร์เรื่องเกี่ยวกับโซนตรงนี้ให้ได้แล้วเพราะตอนเนี้ยผมมีการเก็บเงินในส่วนของการทำธุรกรรมต่างๆเพื่อจะเอาเงินตรงเนี้ย
ครับ
ซื้อขาดไปเลยไม่เกี่ยวกับเจ๊อีกต่อไปแล้วตรงนี้ผมจะไม่มีบุญคุณและผมจะช่วยคุณได้
อ๋อ งั้นผมมีคำถามต่อหมายความว่าหนึ่งในสามที่คุณโทมัสบอกก็แปลว่าอยู่กับเขาเหรอครับ
แต่ณตอนนี้ผมได้แค่นี้ หมายถึงยังไงครับ
ที่คุณบอกว่ามันมีสี่คนถูกไหมครับแปลว่าสามคนก็คืออยู่กับเขาเหรอครับหรือว่าแยกกันหรือว่าเป็นโจทย์เขาหรือว่าถูกกันกับเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้จะมี หนึ่งในสี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เรา ตอบได้แค่สองสองทางครับคือ
ครับ
มีมีทั้งคนที่เกลียด แล้วก็มีทั้งคนที่เขาเป็นพันธมิตรกัน
คือบอกผมได้แค่นี้
ได้แค่นี้ครับเพราะตอนนี้ผมยังไม่เจอตัวเลยเพราะเนื่องจากว่าผมแทบไม่ได้ลงไปเลย
ถ้าถ้าอย่างนี้คุณท่านบอกแค่แค่นี้แทบแทบจะช่วยอะไรพวกผมได้ยากมากเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพวกผมเลือกที่จะมาสภาเพราะว่าคือคุณโทมัสเป็นทางทางแบบว่าใช้คำว่าเป็นที่พึ่งสุดท้ายอะครับเพราะว่ามันมัน ขนาดตำรวจผมยังพึ่งไม่ได้แล้วอะคือแปลว่าผมต้องพึ่งได้แค่สภา
คุณ คุณคุณฟังดีๆนะครับคุณจำได้ไหมครับที่ผมบอกว่ามันเป็นธุรกิจ ถูกต้องไหมครับเงินหรืออะไรต่างๆที่มันมีมูลค่าเยอะ ตรงนั้นนะครับ มันมันต้องทำให้คุณติ้งต่างได้สักอย่างหนึ่งมันเป็นโจทย์ละกันครับที่ผมโยนให้เพราะตอนเนี้ยผมขอเคลียร์เรื่องที่ดินตรงนี้ก่อนและผม
ได้ครับได้
จะ ซื้อขาดพอซื้อขาดเสร็จผมจะ support คุณได้เต็มที่
ธุรกรรมอยู่
ได้ครับได้
ผม ผมสามารถ เอายุทโธปกรณ์ของผมออกมาช่วยคุณได้แต่ตอนเนี้ยผมพูดอะไรมากไม่ได้เยอะเพราะว่า เออคุณต้องไปหาตัวตรงนั้นมาและอีกอย่างหนึ่งคือคนรู้จักผมเนี่ยมันก็มันก็อยู่ในกำมือเขานะอืม
โอ้โหเฮียแม่งหายากชิบหาย
ยากจริงพี่
ใช่ครับมันคือมันโอ้โหมัน
ตามแลนครับผมพูดแค่นี้
ไปไม่ได้ครับ ตามแลน
ตามแลนตามแลนที่ผมพูดให้แล้วกัน
โอ้โห
อะถ้าผมหาไม่เจอครับอืม
เอ่อ ก็อาจจะต้องไปลองหาดูก่อนครับผมจะเคลียร์เรื่องที่ดินตรงนี้ก่อน ตามแลนมีอยู่
ได้
มีอยู่สามแลนที่คุณน่าจะรู้ว่า มีตรงไหนบ้าง หนึ่ง แลนแมวสองแลนเหลืองสามคาสิโน ผมคิดว่าคุณน่าจะรู้ดีเพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจผมพูดได้แค่นี้จริงๆนอกนั้นผมขอเคลียร์เรื่องปัญหาตรงนี้ก่อน แต่จริงๆคือเจ๊เขามีบุญคุณผมเลยพูดอะไรไม่ได้เยอะ แค่นั้นเอง
เออมีคำถามต่อหมายความว่าตอนนี้คือผมต้องทำตามสั่งเขาใช่ไหมครับ
เขาสั่งคุณว่าไงครับวันนี้ผมไม่ทราบครับ
คือเขาแค่แบบว่า
ให้ภารกิจ
ใช่ครับและผมต้องทำ ไม่ทำไม่ได้ ผมเลยถามว่าผมต้องทำถูกไหม
งั้น อย่างนี้ครับ
เลี่ยงไม่ได้
ทำไปก่อนแล้วบางส่วน ผม support ให้แต่ต้องนัดเจอนะครับ แต่ต้องต้อง
งั้นแปลว่าผมแค่
ต้องให้ข้อมูลของผมด้วย
บอกเขาว่าผมจะทำโอเคได้ครับได้
ก็คือพูดง่ายๆว่า ยื่นหมูยื่นแมว คุณทำให้เขา ผมซับให้คุณแต่ถ้าเกิดเขารู้ไป ไม่ผมก็คุณอะ แค่นั้น
งั้นผมมีคำถามต่อถ้าสมมติว่าผมต้องการให้มีแก๊งมาช่วยอ่ะเป็นไปได้ไหมครับเพราะว่าผมได้ข่าวมาว่า เขาเตรียมคนเยอะมากแล้วซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นแค่ดูไว้อย่างเดียวผมว่าผมสู้ไม่ได้ อันนี้ตรงๆเลยครับ เป็นไปได้ไหมครับถ้าคุณโทมัสจะช่วยแบบว่า หาแก๊งมาช่วยผมอีกสักแก๊งหนึ่งหรือสองแก๊งเพื่อให้ผมแบบว่า ทำภารกิจหรือต้องการแบบว่า ทำลายแผนการเขาอะไรอย่างเงี้ยครับมันมันพอจะเป็นไปได้ไหมครับเพราะว่า แค่แก๊งเดียวผมสู้ไม่ได้แน่ๆครับผมเคยเจอภารกิจเขาไปแล้วครับผมสู้ไม่ได้ครับ
งั้น ผมตอบแบบนี้ครับว่าอาจจะเป็นไปได้ครับ ที่ผมจะ ให้แก๊งไปช่วยคุณแต่คุณต้องทำภารกิจของเขาก่อนเพราะภารกิจตรงนี้ผมไม่รู้ แต่คุณต้องหาข้อมูลหรือเอาข้อมูลเนี่ยมาให้ได้มากที่สุดมาให้ผมส่วนเรื่องทรัพยากรตรงไหน ผม support ให้ได้ผม support แต่อย่าให้เขารู้หรืออย่าให้แก๊งอื่นรู้เพราะมันจะมีคนที่เป็นพวกของเขาอยู่แต่ผมพูดไม่ได้เพราะไม่งั้นคนของผมก็เป็นอันตราย
ได้ครับได้ อ่าโอเคเข้าใจครับ
ผมช่วยคุณได้ อย่างแรกผมมีแค่สองอย่างหนึ่งเคลียร์ที่ดินเรื่องนี้จบ กับสองคือไปหาข้อมูลและแลกเปลี่ยนกันและนัดเจอกับผมโดยการที่ ใครสักคนหนึ่งโทรมาหาผมไม่โทนี่ก็อาเฉินโทรมาแล้วก็แจ้งผมมาแล้วเดี๋ยวผมจะปลอมตัวไปดิวหรือเอาอะไรไปให้ช่วยกัน
ได้ครับ อ่าโอเคดีครับ
ผมช่วยได้แค่นี้นะแต่นอกนั้น
อ่าโอเคได้ครับ
ไปดูข้อมูลมา
ได้ อ่ะฮะไม่คือตรงๆผมก็ถือว่าผมเชื่อใจในระดับหนึ่งแล้วกันนะรอดูนะคุณโทมัส
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
จริงๆ ตอนนี้ผมแบบว่าพวกผมแบบ เจออะไรแบบเยอะไปหมดอะไม่รู้ดิว่าจะเชื่อใครบ้างอะไรเงี้ย
เอาง่ายๆว่า
นั่นน่ะสิครับ
คุณเชื่อสภาได้ครับเพราะว่าสิ่งที่ผมตอบไปเนี่ย ผมก็ไม่ได้อยู่ข้างเขาถูกต้องไหมครับแต่เขามีบุญคุณกับผมแค่นั้นเองเขาเป็นเหมือนสี่จักรพรรดิละกันที่คอยสร้างที่นี่มาแล้วก็ซื้อที่ดินตรงนี้มา เราทำได้แค่นี้จริงๆครับ เราถึงได้ต้องมานั่งใช้หนี้ใช้หนี้โดยการที่ซื้อขาดพื้นที่ตรงนี้ แค่นั้นเองแล้วทำไมผมถึงให้คำตอบคุณได้ว่าผมช่วยเหลือคุณได้
อืมเข้าใจ
ผมช่วยได้จริงเนื่องจากว่าผมมียุทโธปกรณ์ ก็จริงแต่อย่าลืมนะครับ การที่ผมจะไป จัดการเขาเองหรืออะไรเขาเองหรือสั่งเขาเองเนี่ยออกตัวเองหรืออะไรต่างๆถึงผมมียุทโธปกรณ์ก็จริงแต่คนรู้จักผมเป็นอะไรไปขึ้นมาพวกคุณช่วยผมได้เหรอพวกคุณช่วยไหวเหรอ
ออกตัว เข้าใจครับ
ขนาดขนาดตอนนี้คุณยังมาร้องขอผมเลย ตอนเนี้ย มันได้แค่คุณเอาข้อมูลมาให้ผมแล้วเดี๋ยวเรามาดีลกันต่อว่าจะยังไงแต่ถ้าเกิดผมเคลียร์เรื่องของผมเสร็จแล้วผม
ครับ
ตัดขาดกับเขาเรียบร้อยแล้ว ในวันนั้น คุณ ต้องบอกเลยว่าคุณจะได้เจอรถถังของผมออก แค่นั้นเอง
อ่า
เฮ้ยนักมวยเหรอ
อืม
ถ้าอย่างงี้กูรอดแน
รู้จักนักมวยเหร่อพี่
เมืองนนท์
เฮ้ยสบายอย่างนี้ค่าตัวแพงด้วย
อืม ยังไงคุณได้เจอแน่นอนอันนี้ผมซับให้คุณได้แต่ผมบอกแล้วว่าผมช่วยคุณได้แต่เขาก็มีบุญคุณครับเขาสร้างอะไรมาหรืออะไรต่างๆเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรต่างๆครับผมช่วยได้แค่นี้ข้อมูลเราค่อยว่ากันแต่ตามแลนที่ผมบอกครับผมพูดได้แค่นี้คุณต้องลองไปหามันเป็น
ใช่ไหมพี่เฉิน
question mark ครับที่เป็นการบ้านที่คุณจะต้องไปตาม
อ่าฮะ
จากโจทย์ที่เขาให้มาอันนี้ผมไม่รู้โจทย์จากการตรงนั้นผมเป็นกลางให้ผมพวกคุณได้แค่นั้นเอง
โอเคได้ครับ
อืมครับได้ครับ ขอบคุณมากครับคุณธมัส
ครับผม
ขอให้
ได้ครับขอบคุณครับ
ขอให้มันดีนะ
แต่มันดีแน่นอนแต่เรื่องนี้อย่าปากโป้งจนทำให้คนออกจากโจทย์
นั่นดิ เออ นิดนึงครับ ผมไว้ใจคุณเออคุณโทมัสได้ใช่ไหมอันนี้ถามก่อน
ในเรื่อง เรื่องนี้ถูกต้องไหมครับ
ในในในเรื่องที่ในเรื่องนี้ครับใช่ในเรื่องนี้
ใช่ครับ
ไว้ใจได้ครับ
ไว้ใจได้ใช่ไหม
ไว้ใจได้ครับคือ
โอเค
ในในเมื่อว่าแก๊งอยู่ภายใต้สภา ทำไมผมจะดูแลพวกคุณไม่ได้ถ้าผมดูแลไม่ได้ ผมก็คงไม่มายืนอยู่ในจุดจุดนี้ครับ แน่นอนแล้วว่า ผมจัดการให้คุณได้แน่นอนแต่ผมขอเคลียร์เรื่องสะสางเรื่องที่ดินให้เรียบร้อยก่อนถ้าผมเคลียร์ได้เมื่อไหร่ ผมอยู่ฉากหน้าให้คุณได้
โอเคได้ครับดี
แค่นั้นครับ อืม แต่ข้อมูลไม่ถึงผมผมไม่เดินข้อมูลให้นะครับคุณต้องเอาข้อมูลมาบอก ตามที่แจ้งนะครับ
ได้ครับยังไงตามนั้นคุณโทมัสขอบคุณมากครับวันนี้
ครับผม ตามนี้ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
อย่าหลุด ครับ เชิญครับ
พี่ชายครับอย่าลืมอ่านของผมด้วยนะครับพี่
รอคนเข้าแก๊งครับ
ซอ ซออยู่ไหมครับ ฮัลโหลซอมันรีไม่ได้อ่าน
อยู่
อาเฉินจะขอคุยด้วยอะค่ะ
เอ่อโอเคเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งฉันส่งจีไปให้แล้วกันเนาะแต่ว่าเบื้องต้นน่ะก็อยากให้มาริยาบอกอาเฉินว่าจากที่เขาได้คุยหรือว่าได้อะไรกันแล้วแต่มาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็ให้เขาประเมินดีๆแล้วก็ใช้ความคิดดีๆเพราะว่าจริงๆแล้วการที่ฉันจ้างงานฉันอาจจะไม่ได้ประสงค์ร้ายอะไรก็ได้ก็อยากให้ไม่ได้อยากมีการปะทะอะไรกันเกิดขึ้นแล้วเพราะต่างฝ่ายต่างปะทะก็มีแต่การสูญเสีย
ที่ไหนได้บ้าง ได้ค่ะ
เนาะ
เข้าใจค่ะซอโอเค
โอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวส่งจีไปให้ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ